สวัสดีค่ะ Good morning ที่รัตนบุรี district ก็คืออำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ซึ่งก็ห่างจากตัวเมืองประมาณสัก อ๋อน่าจะ เกือบ แปดสิบ กิโลนะ เพราะว่าต้องผ่านจอมพระมา สามสิบ กิโล ท่าตูมมาอีก แล้วก็จากท่าตูมมาที่อำเภอรัตนบุรีประมาณสัก สิบแปดถึงสิบเก้า กิโลเนาะอ่าซึ่ง ต้องมานะ ถ้าเกิดว่าแต่งหน้าต้องมาร้านไหนอ่ามารีวิวเลยค่ะอ่าร้านดูออกแบบได้น่ารักมากๆ แล้วกิ๊บเก๋เป็นร้านเช่า ซึ่ง อ่าเรามาตามนะคะเช็คอินสำหรับ คุณ นกน้อยอุไรพรณสุรินทร์ <laughs> ณรัตนะก็คือป้าก้อยของเราเนี่ยค่ะ แม่หมอชื่อดังนะคะอ่าต้องบอกว่ากว่าจะสวยเนี่ยกว่าจะสวยเนี่ย
สวัสดีค่ะ ยังไม่สวยค่ะตอนนี้เบื้องหลังเบื้องหน้า
ไม่กว่าจะสวยเนี่ยต้องมาว่า
มาดูดีค่ะ
ดูบรรยากาศของร้านไฮโซมากๆเลย ไปมาปลุกเจ้าของร้านเขาใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ค่ะเจ้าของร้านตื่นแต่ตีสี่เขามารับเพราะว่าตรงนี้เขาจะทำเกี่ยวกับความสวยค่ะ
โอเค ชื่อว่าร้านเวดดิ้งเลยเหรอคะ
ค่ะ น้องเมย์
อ๋อน้องเมย์อ่า
เสริมสวยน้องเมย์เวดดิ้งบารมี
อันนี้ชุดนี้สวยมากๆเลย เจ้าของร้านตื่นยัง
ค่ะ ตื่นแล้วค่ะ
อ่ะเรียกมาหน่อยเร็ว มาโปรโมท
นี่ก็ต้องเดินมาทางนี้ต้องเดินมาทางนี้
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งดูก่อนว่า
ก็อยู่ห้องน้ำ
ดูก่อนว่าเขาให้เช่าชุดแต่งงาน
ค่ะ
ความใฝ่ฝันของหนูนะ
ค่ะ
หนูอยากใส่ชุดไทยแบบนี้
ใช่ไหมคะ
กับบุคคลท่านหนึ่งที่หนูรัก เอ้ย
โอ้โห
แต่วงเล็บ
ต้องจัดเต็ม
หายไปจากชีวิตหนูเสียแล้วอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่ง
มาดูอาณาจักรนะคะทุกอย่างเข้าไปข้างในนะคะ
นานๆที่แพทจะมารัตนบุรีก็อยากจะมาบอกวิถีคนสุรินทร์เนี่ย มีทั้งหมด สิบเจ็ด อำเภอ ก็อยากจะมาถ่ายทำให้เห็นหลายๆที่นี้เลยค่ะ อ่า เป็นการต้อนรับเวลคัมที่มีตัวรับแขกที่น่ารักแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลย อ่า นี่ค่ะ อำเภอนะคะ ก็จะต้องมีร้านที่สำหรับไว้แต่งหน้า แล้วก็เป็นร้านเวดดิ้ง ก็คือร้านนี้ บอกว่าเจ้าของร้านชื่อน้องเมย์ แพทก็ยินดีมารีวิวให้เห็นเลยค่ะ เผื่อว่าจะได้มีคนสนใจมาที่รัตนบุรี เอ๊ะ จะไปร้านไหน แม่ก้อยฟ้าสวยได้ยังไง สวยจากร้านไหนก็ต้องเป็นร้านคุณเมย์นี่เลยค่ะ โปรโมทให้ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าดีเรายินดีเลยค่ะ เผื่อว่าจะได้มาเยือนรัตนบุรีเหมือนกับที่คลิปของไกด์แพทเนี่ยนะคะ มีบางท่านโทรมาส่วนตัวเลยบอกว่าจากอุบลเมื่อวานเลยค่ะ จะมาที่ตลาดผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ นี่คือผลของการที่ท่านเห็น แล้วก็อยากมาชมยินดีเลย เนื่องจากว่าสุรินทร์นะคะ มีเสน่ห์มากมาย ถ่ายทำวันเดียวไม่พอมาชมเองเลยค่ะ ยินดีบอกเลยนะคะ แล้วก็ถ้าว่าโทรหาได้เลยค่ะ จะมาต้อนรับถึงที่เลย เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของร้านเวดดิ้งนะคะ คุณเมย์ข้างในเลยนี่เป็นร้านที่สำหรับใครจะแต่งงานที่รัตนบุรีต้องมาร้านนี้เลยอ่า นี่เลยค่ะ ชุดสีขาวแล้วก็ชุดหลากสีที่เป็นชุดไทย แล้วก็สุภาพบุรุษนะคะ อ่า สุภาพบุรุษเลย ใครที่ชอบ อ่า ข้างในโอ้โห หรูหรายิ่งเข้ามายิ่งลึกลับ โอ้ว้าว
เป็นเด็กหน่อยเนาะ
อย่างสวยเลยข้างใน
ไม่ได้ยูทูบเบอร์เลยล่ะ
ป๊าดคืองามแท้
อ๋อค่ะเชิญชมเลยค่ะก็มาดูได้
โอ้ สวัสดีนะคะ คุณเมย์ใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวยมากเลย แต่งร้านน่ารักมากเลย เดี๋ยวออกสื่อให้เลยนะคะ
แต่งหน้ามิสแกรนด์
แต่งหน้าเลิศมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อลังการ โอ้ ตกแต่งร้านได้น่ารักฝุดๆ นี่ค่ะ ตกแต่งร้านได้ น่ารัก อ่า อยากเห็นหน้าไกด์แพทไหม สวัสดีค่ะ Good morning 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 นี่เลยค่ะ ขออนุญาต
คุยกันก็ขึ้นดีแล้วมากับพ่อเขาตุ่ม
ขออนุญาตมาชมการแต่งหน้าของคุณก้อยฟ้าหมอ แม่หมอชื่อดังกว่าจะสวยไอ้ยะ
โอ้ยเธอดูเขาจะมาเบื้องหลังเบื้องหน้าเนี่ยมาดูหน้าเลย
นี่ แอนแอนแอนมาแล้ว อนุญาตไหมเนี่ยเขามีถ่ายทอดสด กล้องเกิ้งอะไรพร้อมเลย แสดงว่า
ค่ะนี่คือ
ถ่ายทำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
อ่า
นี่ค่ะ
นี่แหละช่างประจำตัวของแม่นกน้อยก้อยฟ้า
ช่างประจำนะคะเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออกช่อง YouTube แล้วนะคะ เดี๋ยวจะดังตั้งแต่วันนี้
ค่ะ รู้ รู้สึกว่าไม่เรียบร้อยเลยนะคะชุดชุดก็ยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลยค่ะชุดตื่นนอนค่ะ
โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ชุดตื่นนอนค่ะ อ่าเสียงแบบนี้คือคนตื่นนอนคือจะห้าวๆนะคะ <laughs> เหมือนหนูเลยค่ะ เพิ่งตื่นนอนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
หุ่นข้างหลังอีกบ้านนี่เป็นยาว
ถ่ายทอดสดแสดงว่าต้องทำ
อย่าไปข้างหลังนะคะข้างหลังมันรก
ต้องทำกิจต้องทำกิจกรรมอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ ถ่ายทอดสดเนี่ย นี่บรรยากาศยามเช้าของรัตนบุรีนี่คือวิถีบ้านๆนะคะ
อืม
อ่า มีเคล็ดลับในการแต่งหน้ายังไงคะ ให้คนไม่สวยสวยได้คะ
มีเคล็ดลับในการแต่งหน้าให้คนไม่สวยสวยได้จริงๆอ่าจริงๆแล้วคือสุขภาพหน้าเนี่ยต้องมาก่อนเลยนะคะการดูแลสุขภาพหน้าต้องมาก่อนนะคะ
<laughs> ไม่ใช่แม่นะพูดถึงทั่วไป เออ อ๋อ เห็นไหม บอกแล้วว่า
ใช่ค่ะ
บางคนน่ะ อยากจะเอารองพื้นไปโปะ แล้วไม่ดูแลข้างในไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะต้องดูแลจากข้างในสู่ข้างนอก
อ่า ค่ะ
สุขภาพผิวนี่ถ้าสุขภาพผิวดีการแต่งหน้ามันก็จะง่ายขึ้นทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นแล้วทีนี้มันก็จะส่งผลมาถึงช่างด้วย
อือหือ ช่างก็แต่งหน้าง่าย
ช่างแต่งคนเข้าประกวด
ใช่ค่ะ
ติดง่ายใช่ไหม
ได้ชนะเลิศนะคะนี่นี่แหละนี่แหละที่ทำ
ใช่ค่ะถ้าสุขภาพหน้าไม่ดีก็คือไม่ได้เลยนะคะ
อืม
ช่างที่
อ๋อ
ทุกคนต้องดูแลสุขภาพ
ทำให้นางนางงามชนะเลิศนี่แหละ
ผิวด้วยนะคะ
ค่ะ
ถึงจะทำให้ช่างแต่งหน้าได้ง่ายขึ้น
แสดงว่าบางคนคิดว่าช่างจะเสกได้ไม่ได้ คุณต้องดูข้างในก่อนใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
นั่น
ช่างไม่ใช่นางฟ้า
เออ
นี่
ไม่สามารถเสกอะไรได้ค่ะ
บางคนบอกว่าฉันมีหน้าเรียว ฉันให้ช่างทำให้อย่างเดียว แต่ไม่เคยทารอง เอ้ย ไม่เคยทาครีมก่อนนอน ไม่เคยทาเซรั่มไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะดูหน้าของช่างก่อนนะคะอ่าอันนี้ก็คือ
อ่า อ่า เนี่ยเนี่ย เนี่ยเออ จริงๆแหละเนาะ
สุขภาพผิวคนอายุสี่สิบหกนะคะ
ป๊าด
อ่าอันนี้ไม่ได้ขายครีมนะคะแต่ใช้ครีมยี่ห้อหนึ่งอยู่อ่า
ป๊าด ต้องจ่ายค่าช่องก่อนค่ะ
อ่า อ๋อ
อ่า ต้องให้ให้ช่องใช้ด้วยนะ
นั่นแหละ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะตอนนี้คืออยู่ในช่วงการทดลองใช้แล้วก็อยู่ในช่วงของเอ่อใช้ผลิตภัณฑ์หลายๆตัวอยู่นะคะเดี๋ยวถ้ายังไงเราจะส่งให้
อ่าโอเค อ่า งั้นแสดงว่าพูดถูกเรื่องคือหมายถึงว่าการที่จะแต่งหน้าได้ดีต้องใช้เครื่องสำอางดี แล้วก็ทำให้ช่างแต่งหน้าง่ายใช่หรือไม่คะ
เครื่องสำอางดีใช่ ค่ะเครื่องสำอางดีแล้วก็อ่า
อ่า พูดถูกคน
ครีมผลิตภัณฑ์ในการดูแลผิวเนี่ย
พูดถูกทางด้วย
ต้องดีด้วยอืมนะคะ
ถูกต้องใช่แล้วค่ะ ว่าคนเราบอกว่าฉันไม่เคยใช้เซรั่มหรอก ฉันทาแต่ครีมแล้วหน้าคุณจะเด้งได้ยังไง
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ นี่ตื่นมาใส่ปิ๊งเลยนะเนี่ย
ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ดู ทำอย่างอื่นเลยนะคะตื่นขึ้นมาก็ดูสดใสสวยงามด้วยค่ะ
อ่า ค่ะ อืม อ่ะ แล้วเรามาดูการแต่งหน้าว่า อันดับแรกการแต่งหน้าของช่างเราต้องทำอะไรก่อนคะ คนคนที่แบบว่าแต่งหน้าแล้วหน้าแบบโอเค พร้อมเซรั่มแล้วหน้าเขาสดใสเนี่ย ช่างจะเริ่มต้นที่บางคนขอคลิปนี้เลย แต่งหน้ากับพร้อมช่างน้องคุณเมย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า พร้อมยังไงคะ อันดับแรก ทา ทาครีมอะไร
เอออันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการ
อันนี้เขาแต่งมาจากบ้านแล้วแต่ถ้าคุณเมย์จะบอกว่าถ้ามาแพทมาหน้าสดเลยทำยังไง
แต่งแล้วใช่ค่ะอยู่ในขั้น มาหน้าสดเนี่ยคือเราต้องดูแลผิวก่อนก็คือว่าผิวของลูกค้าคนไหนมีลักษณะแบบไหนผิวแห้งผิวมันนะคะเราจะต้องใช้รองพื้นยี่ห้อไหนให้เข้ากับผิวของหน้าของของเขาด้วย
ค่ะ อ่า
ค่ะแล้วก็ ทีนี้เราก็มาดูสุขภาพผิวของเขาว่า เป็นคนผิวมันอย่างแม่ก้อยนี่เป็นคนผิวแห้งนะคะถ้า
อ่า อ่า
ถ้าแม่ก้อยเราก็ต้องลองอ่าเราก็ ทำความสะอาดใบหน้ามาก่อนทำความสะอาดหน้าก่อนแล้วแล้วถึงจะมาขั้นตอนลงลงรองพื้นก่อนจะลงรองพื้นก็ต้องลงอ่าเซรั่มบำรุงผิวที่สำคัญนะคะครีมกันแดดก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ไหม บางคนบอกว่าไม่จำเป็น
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหมช่าง
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เอ่ออย่างอย่างที่ร้านนะคะไม่ได้ขายสินค้าให้เอสเต้นะคะแต่เราก็
โปรโมทให้ว่าดี
อ่า ของเขาดีจริงค่ะนะคะ
อ่าแต่ครีมกันแดดแพทคิดว่าน้องมีจริงๆเนาะ เพราะบางคนเนี่ยมันเป็นฝ้าใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ครีมกันแดดก็คือคือจริงๆแล้วสำคัญมากเพราะว่า
อืม
คนไม่ดูแลผิวเพราะว่าคิดว่าอ่าครีมรองพื้นนี่ไปปกปิดแล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วไม่ครีมรองพื้นก็คือครีมรองพื้นไม่สามารถปกปิดอะไรได้
อืม ใช่
ไม่อ่ะปกปิดได้แต่ไม่สามารถป้องกันยู
มันอำพรางแค่ไม่
วี ได
อือหืออืมอืมอืม
้อ่า นั่นแหละค่ะ
ถูกต้องเนาะห้ามขาด
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ครีมกันแดดนะคะ คุณพุทธะ เอ่อ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เพราะช่างบอกมาเลยเนาะ และที่สำคัญข้างหน้าท่านดีช่างแต่งหน้าหน้าง่ายค่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ น่าง่ายค่ะ
อ่าเสกได้หมด แต่ว่าท่านต้องดูแลตัวเองก่อนข้างในด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะสวยปิ๊งนะคะ
ใช่ใช่
แล้วนอกจากนี้คุณเมย์ก็มีการ เอ่อ เช่าชุดแต่งงานด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่าอันนี้
มีเขียนคิ้วด้วยนะ
ให้ขายให้ขาย เอาขายขายขายค่ะ
ขายขายค่ะ
ไม่คิดค่าโฆษณา
ขออนุญาตนิดนึงนะคะ
แต่ขอให้ครีมหนึ่งกล่อง <laughs> ว้าย นิสัยนิสัยไกด์
คือ
ค่ะ
อ่ามีเช่าชุดมีแต่งหน้ามีจัดดอกไม้อันนี้ก็คือเป็นเป็นคล้ายๆกับ organize เล็กๆนะคะของตำบลท่า
เอากันน้อยๆในอำเภอรัตนะต้องรู้จักคุณเมย์แมนบอ
ใช่ค่ะ แม่นค่ะ
เอาว่าวภาษาทองถิ่นเลยให้เบอร์โทรหน่อยอ่ะ
เว่าภาษาท้องถิ่นนี่คือสิเว้าเว้าแล้วก็คือเขาสิว่าคือ
อ่ะแล้ว กกทองแดง
ค่ะ
เป็นคนอำเภอ
ประ รัตนบุร
แต่ว่าว่าว่าวลาวไม่ค่อยถนัด
ี เว้าเล่าแล้วมันคือคนดัดจริตเว้าไหมค่ะ
บ่มันเป็นจังใดล่ะคะ
มันก็สิออกสำเนียงแบบบ่คือชาวบ้านเขา
บ่เอาในลองเว้าสักหนึ่งนาทีสิ <laughs> คนรัตนะก็ต้องเว้าได้สิคะ
<laughs> มันสิเยินเยินมันสิมันสิฟัง แม่นค่ะเว้าได้อยู่ค่ะแต่ว่ากัน
อันนี้เว่าแล้วนี่รัตนาแล้วนี่
นี่เว้าอยู่เนาะนี่อ๋อ
นี่แหละภาษารัตนะค่ะภาษาท้องถิ่นของคนบ้านธาตุนี่สิมันมันมันคือแยกเป็นตำบลตำบลเนาะแม่เนาะ
อ๋อ
ค่
อ๋อ
นั่นแหละค่ะ
ะ
อ๋อสำเนียงเป็นแต่ละตำบลเหรอคะ
แยกเป็นตำบลค่ะเพราะว่าขันบ้านซองตำตำบลอ่าตำบลตำบลไผ่จังซี่ก็สิเว้าอีก มันก็สิเยินเยินเป็นแบบแม่นค่ะแล้วก็เบิดก็สิเยินไปอีกแบบหนึ่งถาดก็สิเยินไปอีกแบบหนึ่งค่ะ
อ๋อ อืม ค่ะอ่า
นั่นแหละค่ะของเราก็จะค่อนข้างไปทางผู้ดีสุด
ป้า คนงามมาคนงามมาพอกันอ่ะให้เบอร์น้องแพรพี่แพทให้เบอร์ว่าถ้าสนใจ
<laughs> ผู้ดีอีสานค่ะ
ท่านเป็นคนบางท่านมาใช้ชีวิตเพราะว่ามีเป็นสะใภ้สุรินทร์เป็นเขยสุรินทร์อยากแต่งงานต้องคุณเมย์เท่านั้นเบอร์หยังคะ
ค่ะ ค่ะ ยินดี ค่ะยินดีให้บริการนะคะ
แล้วก็บอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ไก่แพทเด้อ <laughs> ถ้ารับชม
ได้ค่ะได้ได้ถ้ามาจาก ถ้ามาจากช่อง YouTube ของคุณแพท
วิอ่า
นะคะทางร้านน้องเมย์บารมีเวดดิ้งให้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะถ้าทักเข้ามา
อ่าถ้าเจอคลิปนี้ทันทีนะ
ใช่ค่ะถ้าทักเข้ามานะคะใช้บริการกับทางร้านของเรา
อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ให้ไกด์แพทนะ <laughs> เอาเล่นซื่อๆอ่า
ลด สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าถ้า อ่าขออนุญาตนิดนึงนะคะไม่ทราบว่าไกด์แพทใช้อ่าเคยใช้บริการในการแต่งงานมาหรือยังคะ
ค่ะ อ๋อจะใช้แล้วค่ะแต่อยากได้หาใหม่ค่ะ
ใช้แล้วนะคะแต่ถ้า แต่ถ้าไกด์แพทนะคะใช้บริการทางร้านน้องเมย์ เป็นรอบที่สองเราให้เลยค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> ให้คุณเมย์หาให้ด้วย
อ่าอันนี้อันนี้คุณเมย์ก็ยังหาไม่ได้เลยนะคะ
<laughs> ขอบคุณหลายเอาเบอร์โทรเบอร์โทร
ค่ะฝากฝากร้านด้วยนะคะฝากร้านเล็กๆนะคะ
อะไรเดี๋ยวหมดเวลา
ฝากร้านเล็กๆ ศูนย์ เก้า ศ
ชู้า
นย์ สาม ศูนย์ เก้า สี่ สาม แปด เกาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ๆอีกค้รั้งหนึ่ง
ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด เก้า สี่ สาม แปด เก้า นะคะฝากด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ขอบคุณมาก ได้ค่ะยินดีให้บริการมากมายเลยค่ะ
ค่ะ เพื่องานได้หมดอ่า
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยตอนนี้คุณเมย์ต้องแต่งงานเอ้ยแต่งหน้าค่ะแต่งหน้าก็ให้คุณเมย์ได้
ขอบคุณค่ะ
แต่งหน้านะคะเพราะเราก็มาสัมภาษณ์นี่ค่ะการตกแต่งร้านก็คือ นี่ค่ะเห็นไหมคะสวย มาเลยค่ะ เรายินดีนำเสนอนะคะวิถีมันบ้าว่าแต่ละที่แต่ละจังหวัดเอ้ยแต่ละอำเภอมีร้านไหนโดดเด่นนะคะโปรโมทให้ฟรีเพื่อให้ท่านได้ รับทราบทุกวันนี้คนไม่ดูทีวีไงคะดู YouTube นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมวิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทพบกันในคลิปหน้าวันนี้เรายังอยู่ที่อำเภอรัตนบุรีค่ะเรื่องราวรัตนบุรีมีดีๆที่นี่นะคะเราจะวนไปชม สิบเจ็ด อำเภอเรื่อยๆตามวิถีตลอดไปเลย นะคะเมื่อวานได้ชมผ้าไหมพื้นเมืองของอำเภอรัตนบุรีนี่โอ้โหคนชอบกันใหญ่เลยค่ะ เป็นลายที่โดดเด่นมากเลยวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ